ทนายตั้มนะครับแล้วก็คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นมหากาพย์ที่ไม่ยุติลงง่ายๆแล้วนะครับหลังจากที่ตอนนี้จากการแฉมันเริ่มไปถึงเรื่องของการฟ้องร้องถึงศาลนะครับคุณชูวิทย์ประกาศวันนี้นะครับว่าถ้าทนายตั้มยังไม่หยุดจะฟ้องกำละ100 ล้านบาทฝั่งของทนายตั้มเองก็บอกว่าพี่ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นมีหลายเรื่องราวให้ติดตามกันนะครับติดตามพร้อมกันในปักธงข่าวกับผมออฟชัยนนท์ครับพาผู้ชมมาดูครับจากแฉถึงศาลมหากาพย์ษิทรา vs ชูวิทย์ครับคุณผู้ชมครับเรื่องเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากถุงเงินจำได้ไหมฮะถุงเงินที่ทนายตั้มเนี่ยโพสต์ลงไปใน Facebook แล้วก็บอกว่า แฉไปไถไปแล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่6ล้านหรอกนะคุณชูวิทย์นะมัน10ล้านเรื่องราวมันเลยเถิดครับถึงขั้นวันนี้มีภาพออกมาแล้วที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับได้ประกาศแต่งตั้งทนายอนันต์ชัยเป็นทนายความวันนี้เจอกันแล้วก็เข้าไปจับมือกันมีรอยยิ้มให้กันแบบนี้นี่ครับคุณผู้ชมนะแล้วมันก็เลยเถิดเลยครับคุณผู้ชมฮะถึงขนาดที่ว่าคุณชูวิทย์พูดเลยนะบอกว่าเนี่ยไอ้พวกหมาลอบกัดเนี่ยไม่กลัวหรอกกัดมานะเดี๋ยวกัดตอบถ้าเกิดใครจะฟ้องมาก็พร้อมจะสู้กลับทุกคดีลองฟังเสียงคุณชูวิทย์กันหน่อยครับ
ไอ้เงินเท่านี้ไม่ได้รู้สึกผมหรอกครับ แต่สำหรับคนบางคนเนี่ย อาจจะรู้สึกแน่การ มีฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับผมสู้ทุกทาง เวลาที่ผมสู้นั้น ผมก็ไม่ถอยเหมือนกัน ฝากไปบอก หมารอบกัดต่างๆ ผมพร้อมจะกัดตอบ และพูดสั้นๆว่า กูไม่กลัวมึงไอ้เงินเท่านี้ไม่ได้รู้สึก
โอ้โหเป็นไงฮะดุเดือดทุกครั้งเวลาคุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์นะฮะไม่กลัวครับใครกัดมาพร้อมจะกัดตอบนะฮะทีนี้แนวทางของทนายอนันต์ชัยที่ได้พูดคุยกับคุณชูวิทย์นะฮะวันนี้ทนายก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับคุณผู้ชมครับแนวทางการสู้ของคุณชูวิทย์กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทนายตั้มและถุงเงินและเงินที่ได้มาจากสารวัตรสัวนะครับข้อที่1ครับฟ้องหมิ่นประมาททนายตั้มครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชบอกว่าสิ่งที่ทนายตั้มเนี่ยโพสต์แล้วก็แถลงข่าวนั้นไม่มีหลักฐานครับคือมันไม่มีภาพที่เห็นด้วยซ้ำว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นคนไปรับเงินจากฝั่งของสารวัตรสัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามัน6ล้านหรือ10ล้านจริงๆ10ล้านมีหรือเปล่าที่บอกอะไร4ล้านอยู่ไหนมันไม่มีหลักฐานตรงส่วนนี้ก็จะฟ้องหมิ่นประมาทนะครับข้อที่2ครับร้องมัญญาทนายความของทนายตั้มนะฮะบอกว่าเอ๊ะที่ออกมาเปิดเผยแบบนี้ออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าก็จะร้องเรื่องมัญญาทนายความและข้อที่3นู่นฮะไปถึงโฆษกบชก.และผู้บริหารปปง.เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยออกมาให้สัมภาษณ์เคยให้ข้อมูลกับเราด้วยนะฮะบอกว่าการที่คุณชูวิทย์เนี่ยเอาเงิน6ล้านไปบริจาคให้กับ2โรงพยาบาลอาจจะเข้าข่ายการฟอกเงินได้ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเนี่ยมันชี้นำแล้วก็เข้าข่ายผิดมาตรา157แล้วก็มาตรา200ด้วยหรือไม่อย่างไรประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับทนายอนันต์ชัยบอกต่อนะฮะว่าหลังจากนี้เนี่ยพอแล้วคุณชูวิทย์เงียบๆนะสงบปากสงบคำนะไม่รู้ทำได้หรือเปล่าเนี่ยคือบอกจะไม่ให้คุณชูวิทย์เนี่ยพูดถึงทนายตั้มกับสื่ออีกแล้วจะได้ไม่เสียรูปคดีแต่ ถ้าเกิดทนายตั้มเนี่ยมีการพูดพาดพิง ก็จะฟ้องกำละ100 ล้านบาท โอ้โห ได้ยินแล้วก็ตกใจฮะทนายตั้มเลยต้องแถลงข่าวโต้เหมือนกันวันนี้บอกว่าเอาตรงๆครับพี่ชูวิทย์ผมเนี่ยมีแค่ ก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามีเท่าไหร่แต่บอกว่าพี่ฟ้องผม 30-40 ล้านก็พอแล้วไหมหรือถ้าจะฟ้อง100 ล้านจริงเนี่ย ต้องฟ้องผมล้มละลายเลยหรือเปล่าผมไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นแต่ก็แอบทิ้งท้ายนะทนายตั้มบอกว่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคดีหมิ่นประมาทผมยังไม่เคยแพ้ฟังกันหน่อยครับ
คือไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูกับพี่ชูวิทย์นะคือ วันนี้เป็นแล้วเหรอแต่ว่าผมก็ยังไม่คิดว่าพี่ชูวิทย์เป็นศัตรูนะไม่กล้าเป็นศัตรูกับเขาหรอกไอเราเนี่ยมันเป็นทนายเล็กๆนะครับจะไปสู้อะไรกับเขาได้นะครับไม่อยากเลยพี่ชูวิทย์จะฟ้องผมเลยนะได้ข่าวพี่จะฟ้องผม100 ล้านผมมีเงินไม่ถึง100 ล้านหรอกครับนะเบาๆหน่อยฟ้องสัก30-40อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอะเข้าใจเลยว่าเคสเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าคดีหมิ่นประมาทผมยังไม่เคยแพ้คดีแต่เคสพี่ชูวิทย์ผมอาจจะแพ้ก็ได้เดี๋ยวผมจะพยายามทำงานหาเงินเก็บเอาไว้ถ้าเกิดแพ้คดีให้พี่ชูวิทย์ศาลอาจจะไม่ได้ตัดสินผมถึง100 ล้านหรอกมั้งอาจจะสัก30-40 ล้านนะครับผมจะพยายามหาเงินนะครับบอกพี่ชูวิทย์อย่างเงี้ย
เนี่ยฮะจริงๆแล้วมันมีอีกหลายประเด็นนะเพราะว่าวันนี้ทนายตั้มเนี่ยออกมาแถลง2รอบมีบางช่วงบางตอนนะครับที่พูดถึงลูกตอนที่ยังไม่มีจะกินเนี่ยก็มีน้ำตารื้นขึ้นมาแล้วก็บอกสื่อว่าผมไม่อยากดราม่านะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ประเด็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉว่าทนายตั้มเนี่ยเวลาแถลงข่าวนะจะต้องจ่ายให้เขา 300,000 บาทวันนี้ทนายตั้มก็ออกมาโต้เรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า 300,000 เนี่ยมันไม่ใช่แค่ค่าแถลงอย่างเดียวเกิดผมโดนฟ้องกลับเป็นคดีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็รวมอยู่ใน 300,000 พร้อมกับนี่ฮะเปิดเรทค่าตัวทนายตั้มพร้อมทีมงานเอาง่ายๆสมมุติคุณมีปัญหาอยากจะให้ทนายตั้มช่วยทำยังไงเบื้องต้น โทรไปหาทีมงาน 20 นาทีจ่าย 1,000 บาทแต่ถ้าโทรไปบอกอยากได้ยินเสียงทนายตั้มขอคุยกับคุณษิทราเบี้ยบังเกิดได้ไหมคะ ก็ทางโทรศัพท์ 20 นาที 1,500 เพิ่มมา 500 อ้าวไม่ได้อะอยากเจอตัวนี่ ไปเจอทนายตั้มที่สำนักงานฮะครึ่งชั่วโมง 3,000 บาทแต่ทนายตั้มบอกว่าแต่ละคดีเนี่ยไอเรทเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะเก็บไว้เป็นกองทุนหากถูกฟ้องร้องด้วยรวมไปถึงบางคดีเนี่ยก็เข้าเนื้อบางคดีก็ไม่ได้คิดเงินทนายตั้มก็ยกตัวอย่างมาแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทนายตั้มออกมาแถลงเรื่องนี้ก็มีคนคนหนึ่งฮะ ได้โพสต์ใน Facebook นะฮะแชร์ประสบการณ์การใช้บริการทนายดังท่านหนึ่งแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะผมต้องขีดเส้นใต้ก่อนนะฮะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เขาพิมพ์ในโพสต์นั้นว่าทนายของประชาชนเมื่อเขามีปัญหาเขาก็เลยลองติดต่อไปตามที่มีคนเคยแนะนำเอาไว้ปรากฏนี่ฮะคิดค่าบริการปรึกษาทางโทรศัพท์ 20 นาที 1,500 จริงครับแต่ เขาได้คุย 2 นาที คุณผู้ชมฮะ ได้คุยกับทนายคนนี้2 นาที จากนั้นทนายคนนี้ก็บอกกับเขาทางโทรศัพท์นะฮะบอกว่าเฮ้ยคดีนี้เรื่องนี้ต้องเป็นข่าว ให้มาเจอที่สำนักงานได้ไหม ปรากฏมีค่าลงคิวอีก 3,000 บาท นี่ฮะ ซึ่งไอ้ค่าลงคิวเนี่ยฝั่งของคนคนนี้ที่เขาแชร์ประสบการณ์เนี่ยเขาได้ไลน์ไปต่อเนี่ยนะครับเขาบอกว่าขอเจอเร็วขึ้นหน่อยได้ไหมนัดให้ผมไวขึ้นได้ไหมเพราะว่าผมมีปัญหาจริงๆ รวมไปถึงเขาก็บอกว่าเนี่ยฮะ ไอ้1,500พี่บอกพี่คุย 20 นาทีพี่คุยกับผม 2 นาทีเองนะ แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับขีดเส้นใต้นะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ สรุปแล้วกันในช่วงท้ายนี้นะครับ เรื่องของคุณชูวิทย์กับทนายตั้มขอปักธงเอาไว้ก่อนเพราะว่าจากเดิมแฉกันผ่านโลกออนไลน์ มาเป็นแฉกันผ่านสื่อ ตอนนี้ไปถึงศาลแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลแล้วกัน แต่ข้อมูลที่เปิดเผยออกมาของใครจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่ากัน ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินครับ ช่วงนี้ไปติดตาม